สวัสดีครับ
คุณโบค่ะอยากให้พูดถึงการทำหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะทำไมเราถึงสนใจมาทำในเรื่องของหนังรักอะคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่างานในวงการบันเทิงนะคะก็ทำมารอบด้านแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวก็คือทำตัวในเรื่องของงานอีเวนต์นะคะงาน organize นะคะก็ทำทั่วประเทศแล้วนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำรายการนะคะเป็นรายการเรียลิตี้แล้วก็รายการอาหารค่ะหนังรักก็เป็นอีกความฝันหนึ่งอะนะคะที่อยากจะทำให้ครบ loop ในเรื่องของวงการบันเทิงค่ะ
เห็นคอนเซ็ปต์ของหนังบอกว่าเป็นหนังรักของคนที่ไม่อยากมีความรักอยากให้แบบว่าเสริมเพิ่มเติมหน่อยมันคือยังไงอะคะ
ค่ะก็อยากจะเหมือนเป็นหนังที่อยากให้บ่งบอกให้ทุกคนนะคะในยุคปัจจุบันนะคะที่กำลังสับสนนะคะว่าเรากำลังอยู่ตรงกลางระหว่างความสำเร็จกับความรักเราจะเลือกอะไรนะคะจริงๆแล้วของทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะมันต้องมาคู่กันทั้งสองอย่างนะคะในหนังเรื่องนี้ค่ะจะบอกในเรื่องของเกี่ยวกับความรักในทุกๆรูปแบบนะคะและอุปสรรคต่างๆที่เราได้เจอในชีวิตจริงที่เรา research จากคนปัจจุบันด้วยนะคะว่าทิศทางในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ความรักต่างๆอะค่ะมันจะมีบททดสอบหลายๆอย่างที่จะสอนอยู่ในหนังเรื่องนี้นะคะดังนั้นหนังเรื่องนี้ค่ะมันจะอบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่นนะคะแล้วก็มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะและเป็นแนวทางคิดให้กับทุกคนในยุคนี้นะคะว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคไปยังไงนะคะแล้วก็สำคัญก็ที่สุดคือการรักตัวเองค่ะเราอยากให้ทุกคนรักตัวเองก่อนนะคะเพื่อจะสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตเรื่องของชีวิตความการทำงานด้วยค่ะ
ค่ะเห็นว่านอกจากจะเป็นหนังรัก feel good แล้วยังส่งเสริมในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในด้านการท่องเที่ยวด้วย
ค่ะส่วนตัวนะคะโบมีโอกาสได้ทำงานในส่วนของ Organize นะคะก็สนับสนุนเรื่องของ Soft Power อยู่แล้วนะคะก็จะลงไปสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวค่ะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของอัตลักษณ์ต่างๆนะคะของชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวอาหารต่างๆแล้วก็อัตลักษณ์ที่โดดเด่น งาน art งาน craft ของแต่ละชุมชนด้วยค่ะ
ด้านน้องโน่บ้างค่ะ
ครับผม
อยากถามในเรื่องของแนวคิดในการทำหนังเรื่องเนี้ยค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
แนว แนวคิดในการทำหนังเรื่องนี้ใช่ไหมครับคือต้องบอกว่าเราอยากทำอะไรใหม่ๆนะซึ่งปกติแล้วคุณพ่อมีความชำนาญทางด้านหนังรักอยู่แล้วเราก็มองว่าเอ๊ะเราจะเอาคุณพ่อมาทำโปรเจกต์อะไรที่มันมันแล้วมันตอบโจทย์กับยุคสมัยนี้ดีอะไรเงี้ยครับก็เลยนั่งคิดกับพี่โบจนได้คอนเซปต์นี้ออกมาครับผมใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันเป็นการผสานระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงคะ
ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้มันอาจจะเป็นการที่เราใช้ครีเอทีฟของเด็กรุ่นใหม่ใช่ครับเราเอามุมมองเราเอา research ของคนรุ่นใหม่มาแต่ว่าเราเอามาให้รุ่นเก่าอะทำใช่ครับก็คือเอาไอเดียฟุ้งๆของเด็กเนี่ยมาให้รุ่นเก่าช่วยตกผลึกอะไรเงี้ยครับมันก็จะเกิดความร่วมสมัยในตัวหนังนี้อยู่ด้วยใช่ครับ
ก็ได้มีการปรึกษากับ
คุณพ่อใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงแบบสุดท้ายแล้วก็เอาคุณพ่อไปเลย
คุณพ่อเป็นคนรุ่นใหม่ครับพ่อเป็นคนรุ่นใหม่
ใช่ครับ คือพ่อมีความรุ่นใหม่ส่วนคุณลูกมีความแบบวินเทจอยู่มันก็เลยแบบกลมกลืนกันก็ตีกันพอสมควรครับตีกันพอสมควร
แต่เรา
บางวันนี่ไม่กล้ามองหน้ากันเลยใช่ครับ
แต่ก็ยังให้คุณพ่อกำกับ
ใช่ใช่ครับจริงๆเป็นความฝันของผมนิดๆอยู่แล้วครับที่อยากเห็นคุณพ่อคืนสังเวียนใช่ครับ
คือบอกว่า
อยากจะเป็นเจ้านายคุณพ่อใช่ไหมฮะ
ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือต้องบอกว่าเราเห็นคุณพ่อทำงานมาตลอดแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยเราเคยเห็นเขากำกับหนังได้แบบพลิ้วมากเราก็มีความฝันว่าเฮ้ยอยากเห็นวันหนึ่งที่เขา
ครับ แต่ผมเห็นในกองเนี่ยคุณสั่งพ่ออย่างเดียวเลยนะฮะ
โอ้ก็นิดนึงมันลืมตัวมันลืมตัวใช่ครับลืมตัวไป
เพราะตอนนั้นเขาเป็นนักแสดงไงฮะ
ค่ะ
เล่นได้แค่เล่นบาสอย่างเดียวในหนังสิ่งเล็กๆนะถ้าใครจำได้พี่เคนที่เล่นนักบาสเนี่ยคนนี้แหละ นะฮะแล้วก็พอเขาโตมาเขาก็รู้สึกว่า
ใช่ครับ
อยากทำอีกครั้งหนึ่งได้ร่วมงานกับพ่ออะไรกันโดยเขาเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ที่สามารถ manage กองได้แล้วก็ทีมงานส่วนใหญ่ใช้เป็นทีมงานของเราต้องยอมรับเด็กรุ่นใหม่เขามองบางมุมไม่เหมือนเรานะบางอย่างที่มันนอกกรอบบ้างหรือว่าในกรอบบ้างนั้นมันมีความสนุกความท้าทายเพราะคนดูรุ่นใหม่เนี้ยฉลาด ดังนั้นคนดูหนังฉลาดขึ้นมีการ ระบบโซเชียลแข็งแรงเพราะฉะนั้นอะไรที่มันควรจะทันสมัยก็จะเป็นทาง generation นี้ที่เป็นคนคิดนะครับก็ทีมงานเราก็จะมีบางส่วนที่แบบเป็นคนที่แบบมืออาชีพทางด้านวงการนี้มาช่วยกันตกและทำงานตามที่มาดามสั่งครับ
ครั้งแรกที่น้องเดินเข้ามาปรึกษาแล้วก็เอาหนังเรื่องนี้มาให้ทำความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆก็ไม่หลังจากไม่ได้ทำหนังมา5 ปีนะครับถ้าสิ่งเล็กๆประมาณ12 ปี ทำก็หลังๆมาทำละคร นะครับละครทีวีก็คุยกับลูกชายลูกชายบอกว่ามีโปรเจกต์แบบนี้แต่ว่าอยากจะคิดหาอะไรที่มันแบบเล่าเรื่องของคนสมัยนี้เพราะก็เลยบอกว่า เราชอบทำหนังรักอยู่แล้วแล้วเราพยายามแบ่ง generation ของวัยรักของมนุษย์อยู่ว่าแบ่งตอนสิ่งแฟนฉันก็วัยเด็กใช่ไหมฮะสิ่งเล็กคือวัยม.ปลาย30ก็ไปแล้วโสด on sale อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยวัยนี้คือวัยที่ใกล้30ช่วงระหว่าง20ถึง30ของคนที่เริ่ม
First Jobber
first jobber นะครับผู้หญิงสมัยนี้มองหาความสำเร็จเร็วขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่ามีความรักดีไหมแล้วความรักมันสำคัญตรงไหนอุปสรรคที่คุณบวี่บอกที่สำคัญที่สุดไม่ใช่อุปสรรคข้างหน้านะครับ
ครับ
อุปสรรคในใจของตัวเอง นะครับถ้าคุณผ่านอุปสรรคในใจตัวเองได้คุณก็จะทำอะไรได้
ครับ
โอ้โหแสดงเขาบอกว่าปณิธานหวานน้อยก็คือผู้หญิงยุคนี้
ครับ ครับ
ไม่ได้แคร์ความรักแล้วเหรอฮะ
<laughs>
เขามองความสำเร็จไว้ก่อนฮะ
มีเคล้ามีเคล้าครับมีเคล้า
มัวหลงความรักความสำเร็จไม่มาก็ไม่บังเกิดครับ
ใช่ครับก็จะเป็นอีกหนังอีกเรื่องที่อยากให้แรงบันดาลใจครับคืออยากให้ inspiration กับคนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อย่างตอนสิ่งเล็กๆก็คือประสบความสำเร็จมากแล้วพอมาทำเรื่องนี้เรามีความกดดันมากไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วตั้งแต่ถามว่าเราไม่เคยมาตั้งความคาดหวังว่าทุกอย่างมันต้องดีหรือว่า เป็นที่นิยมแต่เราต้องคุยกันว่าทำให้มันดีที่สุดก่อนนะครับเพราะตอนทำสิ่งเล็กเราเปิดกล้องเล็กๆมากเลยอ่ะ แล้วสุดท้ายมันก็ยิ่งใหญ่ได้นะครับตอนนี้เรามีโอกาสได้เปิดกล้องที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาฉะนั้นเราก็ทำด้วยความมาตรฐานเหมือนเดิมความตั้งใจเหมือนเดิมแต่ว่ามีการเอาใจใส่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่ต้องอัปเดตเพิ่มขึ้นฉะนั้นความกดดัน ผมทำละครส่วนใหญ่ก็เป็นละครรักหนังก็เป็นหนังรักเพราะฉะนั้นถามว่ากดดันไหม แค่กดดันว่าทำไม่ถูกใจลูกเท่านั้นเอง
<laughs>
อย่างนี้เพชรจะมีการบอกเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครแต่ละตัวในหนังยังไงบ้างค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบภาพสวยหรือว่า
คือจริงๆแล้วตากล้องเราฝีมือดีมากนะครับเดินไปไหนแล้วไม่รู้คือเราเห็นเขาทำงานหนัง
ครับ
ห้องอยู่ไหน
ทำซีรีส์กับลูกชายที่ นาคาเดอซาลอนนะครับแล้วก็เห็นภาพเขาแปลกดีแล้วเขาเป็นมือกล้องระดับอินเตอร์ด้วยแล้วพอมาได้มุมมองเขาเราแค่เรา blocking เราคุยปุ๊บเขามีงานมา present มีงานมาขายมีมุมภาพที่ดีเราบอกเฮ้ยนี่คืองานมืออาชีพจริงๆที่สมัยเราทำเนี่ยเราไม่มีโทรศัพท์ที่จะมานั่งมีเครื่องมือจดจำ
ครับ
storyboard อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขามีหมดเพราะฉะนั้นมันก็สนุกขึ้นในการทำงาน
คุณโบคะสุดท้ายนี้คาดหวังเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะไม่ว่าจะแบบว่าเราในมองในเรื่องของรายได้หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เห็นบอกว่าจะมีในเรื่องของการนำไปฉายที่ต่างประเทศด้วย
ค่ะ ค่ะก็จริงๆเราต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้นะคะทำขึ้นมาก็ด้วยจากปณิธานของตัวเองนะคะด้วยความรักงานหนังนะคะรักในแผ่นฟิล์มนะคะแล้วก็รักในเรื่องของการ วางอิงรายละเอียดต่างๆนะคะเพราะส่วนตัวก็เป็นในส่วนของโปรดิวเซอร์ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะได้พี่ป๊อกนะคะจากรายการลองเที่ยวดูนะคะซึ่งมีความชำนาญการในด้านการท่องเที่ยวนะคะมาช่วยวางในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะซึ่งรายการเขาก็ on tour กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่แล้วนะคะก็มาช่วยวางเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ไทยนะคะส่วนตัวคาดหวังในหนังเรื่องนี้ก็อยากให้คนทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะรักหนังเรื่องนี้นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเราทำด้วยใจรักจริงๆแล้วทุกคนที่มายืนไม่ว่าจะเป็นน้องโน่เองพ่อเพชรเองนะคะเราทำหนังเรื่องด้วยใจรักแล้วเราก็ดูแลใกล้ชิดในทุกๆจุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทต่างๆที่เราคัดสรรมาประชุมกันทำกันมาเกือบ2 ปีแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวพ่อเพชรเองก็เข้าไปดูทุกจุดในเรื่องของการกำกับนะคะโบเองก็มีในส่วนดูในเรื่องของสถานที่การเลือกนักแสดงสไตลิสต์ต่างๆต้องบอกว่าทุกส่วนนะคะที่เราทำมาเนี่ยเราตั้งใจในทุกจุดเลยนะคะที่จะทำให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีดังนั้นสิ่งที่คาดหวังอะค่ะเราก็อยากให้คนไทยรักหนังเรื่องนี้นะคะแล้วคนต่างประเทศก็รักหนังเรื่องนี้ด้วยค่ะและรักน้องๆนักแสดงด้วยนะคะขออนุญาตพูดถึงน้องนางเอกพระเอกนิดนึงนะคะน้องก็น่ารักมากๆแล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนจะรักน้องนะคะค่ะทั้งน้องเมเปิ้ลแล้วก็น้องนิวด้วยนะคะค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ